กรรมบันดาลด้วยอานิสงส์แรงกล้า อธิษฐานขออโหสิกรรมถอนคำสาบาน ท่านผู้ฟังครับ ทุกคนยังมีผลของกรรมดีและกรรมไม่ดีติดตามมา เป็นผลของเหตุที่ได้กระทำไว้ในอดีตชาติที่สลับซับซ้อนนับไม่ได้ กรรมไม่ดีกำลังตามส่งผลแก่เราทุกคน เปรียบกรรมไม่ดีนั้นดังรถบรรทุกที่กำลังตะบึงไล่กวดเราอยู่จริงๆ ที่ยังไม่ทันบทขยี้ก็เพราะกรรมปัจจุบันของเราที่กำลังกระทำอยู่อาจจะมีแรงพาหนีได้ทัน จะอย่างวุดวิดหน้าเสียวไส้เพียงไร เราผู้ไม่มีตาพิเศษก็หารู้ไม่กรรมดีเท่านั้น ที่เป็นแรงพาเราวิ่งหนีกรรมไม่ดี ที่กำลังส่งผลติดตามเราอยู่ในขณะนี้ เปรียบกรรมไม่ดีดังมือมารที่ใหญ่โตมโหฬารทรงพลังมากมาย มือนั้นกำลังเอื้อมมาตะปบเราเพื่อลากเราเข้าไปขยี้ให้แหลกเหลว วุดวิดจะจับปลายผมเราได้ไม่รู้กี่ครั้งกี่หน แต่เราก็ยังพ้นอยู่ได้เพราะความบังเอิญ คือเพราะบังเอิญได้ทำกรรมดีไว้อย่างมากพอ เป็นกำลังพาให้หลบหลีกพ้นมือมารไปได้ มีความสวัสดีอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ใช่ว่ามือมารนั้นจะหยุดตามตะครุบเราก็หาไม่ กี่วันกี่เดือนกี่ปี กี่ภพกี่ชาติ มือมารก็จะติดตามตะครุบเราอย่างไม่ท้อแท้เหน็ดเหนื่อย คว้าผิดคว้าถูกก็จะตามคว้าไม่ลดละ ถ้าปรากฏเป็นภาพก็จะเป็นภาพที่น่ากลัวที่สุด ท่านผู้ฟังครับ จะขอเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องเวรเรื่องกรรม ที่เรายังประสบพบเจออยู่ทุกวัน โดยเรื่องนี้เกิดกับเด็กที่ยังไร้เดียงสา เพิ่งจะลืมตามองดูโลก เคยถูกนำไปฆ่าด้วยความเข้าใจผิด ที่ปรากฏเป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้ ทำให้มารดาผู้รักลูกเป็นชีวิตจิตใจแทบเป็นบ้า ทำให้ผู้ที่นำไปฆ่าเพราะเข้าใจผิดก็ต้องได้รับโทษทัน ได้รับโทษหนัก ทั้งอาญาบ้านเมืองและก็ทั้งความโกรธแค้นชิงชังของผู้คนมากมาย เรื่องนี้แสดงให้เห็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของกรรม แม้ไม่นำกรรมมารวมพิจารณา ก็จะเข้าใจไม่ได้เลยว่าเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เด็กคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกาย แต่เด็กคนนั้นกลับอยู่รอดปลอดภัย เด็กอีกคนหนึ่ง เป็นห่วงเป็นใยทนุถนอมดังแก้วตาดวงใจ แต่กลับถูกทำร้ายตายไป ทั้งสองยังบริสุทธิ์ไร้เดียงสา เพิ่งมีเวลาเห็นโลกไม่กี่วัน มือของกรรมอันยิ่งใหญ่ นำเด็กที่ไม่ได้เป็นที่มุ่งร้ายในปัจจุบัน ไปสู่อำนาจแห่งกรรมในอดีต ซึ่งไม่ใช่เป็นกรรมของใครอื่น แต่เป็นกรรมของเด็กนั่นเอง ที่ต้องได้กระทำไว้แน่นอนในชาติใดชาติหนึ่ง หรือในอดีตชาติที่พ้นผ่านมาแล้ว ความรู้เห็นของปุถุชนทั้งหลาย แต่หาได้พ้นความรู้เห็นของท่านผู้พ้นแล้วจากความเป็นปุถุชน กรณีที่มีเด็กถูกฆ่าผิดตัวนั้น เด็กที่ตายไปแล้วพ้นจากความเข้าใจของคนทั้งหลายว่าเด็กนั้น ไปได้สุขได้ทุกข์อยู่ในภพภูมิใด แต่เขาก็ได้เป็นอีกหนึ่งที่เตือนใจอย่างแรงให้กลัวกรรม เมื่อกรรมจะให้ผล คือเมื่อกรรมตามมาทัน ก็ไม่มีอะไรจะยับยั้งได้นอกจากกรรมด้วยกัน คือ เมื่ออกุศลกรรมตามทัน ก็ต้องกุศลกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าเท่านั้น ที่จะตัดรอนอกุศลกรรมได้ ช่วยให้สวัสดีไปได้ครั้งหนึ่งคราวหนึ่ง เรื่องเด็กคนหนึ่งถูกมุ่งทำร้ายให้ถึงตาย แต่เด็กอีกคนหนึ่งที่เป็นความรักสุดจิตสุดใจของพ่อแม่กลับต้องตายแทน แม้คนหนึ่งที่เป็นฆาตกรต้องรับอาญาแผ่นดิน มีชีวิตที่ทรมานในที่คุมขัง แม่คนหนึ่งที่ต้องเสียลูกรักเพียงเพราะ ชีวิตถูกเอาไปฆ่าผิดตัว ต้องเศร้าโศกสุดแสนไปนาน เด็กคนที่รอดตายอย่างอัศจรรย์ทั้งที่ตนนั้นถูกมุ่งทำร้าย คงเป็นที่รังเกียจของคนจำนวนไม่น้อยว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขหญิงใจดำอำมหิต ดูผู้เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทั้งหมด4ชีวิต จะเห็นได้ชัดแจ้งว่า กรรมมีอำนาจยิ่งใหญ่เพียงใด ทุกชีวิตถูกอกุศลกรรมตามทันแน่แท้ และไม่มีกุศลกรรมความดีเพียงพอจะตัดรอน อกุศลกรรมให้ทันเวลาได้ จึงประสบชะตาประสบความทุกข์เดือดร้อนแสนสาหัสไปต่างๆกัน ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พึงรอบคอบพิจารณาด้วยปัญญาของผู้นับถือพระพุทธศาสนา จะเห็นความน่ากลัวของกรรม ให้เห็นความน่าสลดสังเวชเมื่อผู้ใดผู้หนึ่งต้องตกอยู่ในอุ้งมือที่ร้ายแรงร้ายกาจแห่งกรรม และเราเองก็มีมือกรรมตามตะครุบอยู่เหมือนกัน ไม่อาจเห็นได้ด้วยตาก็พึงใช้ปัญญาให้เห็นได้ด้วยใจ และพยายามหนีให้เต็มสติปัญญาความสามารถ อย่าให้ถึงวันที่น่าสยดสยองอย่างยิ่ง คือวันที่ต้องตกอยู่ในอุ้งมือที่แข็งแกร่งแห่งกรรมร้าย ท่านผู้ฟังครับ ทุกคนมีมือแห่งอกุศลกรรมที่น่ากลัวสุดตามตะครุบอยู่ ไม่มีใครไม่มีและมีกันคนละไม่น้อยด้วย เพราะทุกคนได้ผ่านภพชาติมาแล้วนับไม่ถ้วน ยาวนานหนักหนา ทำอะไรต่อมิอะไรมาเสียนักต่อนัก ทั้งกรรมดีกรรมชั่วสลับซับซ้อนกันอยู่ และลืมกันเสียสิ้นแล้ว ทั้งบางคนก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่า ได้เคยเกิดมาแล้วในอดีตชาติมากมาย หลายชีวิตจนนับไม่ได้ จึงยิ่งไม่นึกเลยว่าได้เคยทำกรรมดีกรรมชั่วมาก่อน จะมาเกิดเป็นมนุษย์ในปัจจุบันชาตินี้ การไม่นึกถึงนี่แหละทำให้เราเกิดความประมาท ไม่พยายามหนีผลแห่งกรรมไม่ดี เมื่อกรรมไม่ดีตามทันถึงตัว ก็จะใช้อำนาจที่ร้ายแรงร้ายกาจไม่เมตตาปราณีเลย ก่อนที่จะมาเป็นเรา แต่ละคนในภูมิของมนุษย์นี้ ต่างก็ได้เป็นอะไรต่อมิอะไรมาแล้วมากมาย นับชนิดนับชาติไม่ได้ เป็นกันทั้งเทวดา สัตว์ใหญ่ สัตว์เล็ก รวมทั้งมนุษย์ชายหญิง คนมี คนจน คนร่ำรวย คนสวย คนขี้เหร่ คนพิการตาเขแขนขาด อายุสั้น อายุยาว ผิวดำ ผิวขาว เป็นคนไทยเชื้อจีนแขกฝรั่ง ต่างก็เคยเป็นกันมาแล้วทั้งนั้น แม้จะเป็นผู้ระลึกชาติได้ ก็จะสลดสังเวชยิ่งนัก และอาจจะสละวางความโลภความโกรธความหลงได้เป็นอันมาก ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ลองหลับตานึกเห็นสุนัขขี้เรื้อนสักตัว แล้วลองนึกว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นเช่นเดียวกัน เคยกระเซาะกระเซิงเที่ยวหาอาหารกิน ถูกคนตี ถูกสุนัขด้วยกันกัด ถูกใครทั้งหลายที่ได้มาประสบพบผ่าน แสดงกิริยาวาจารังเกียจชัง ไม่ยอมแม้แต่จะให้เข้าไปใกล้เพื่ออาศัยร่มเงากันแดดกันฝน ก้อนอิฐก้อนหินก็ถูกทุ่มถูกขว้างใส่ให้ต้องถึงเลือดตกยางออก ตกใจกลัวภัยนานา แต่จะบอกกล่าวอ้อนวอนให้ผู้ใดเห็นใจก็ทำไม่ได้ อย่างมากก็เพียงเปล่งเสียงโหยหวนทุกข์ทรมาน หามีผู้เข้าใจในความทุกข์ร้อนหรือไม่ แม้นึกไปในอดีตเช่นนี้ สมมติตัวเองว่าในภพชาติหนึ่งเป็นเช่นนี้ นึกให้จริงจังเช่นนี้ ก็จะเกิดความกลัวกรรม เพราะย่อมได้ความเข้าใจว่ากรรมไม่ดีแน่แท้ที่ทำให้ชีวิตต้องเป็นเช่นนั้น อย่าเป็นผู้ปฏิเสธเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรม อย่างปราศจากเหตุผล คืออย่าปฏิเสธได้ดื้อนั่นเอง ไม่ว่าใครจะเคยเกิดเป็นอะไรมาก่อนก็ตาม ก็ไม่ใช่เรา เราไม่เคยเกิดเช่นนั้นแน่ คนจะเกิดมาแต่สัตว์ไม่ได้ สัตว์จะไม่เกิดเป็นคนก็ไม่ได้ ไม่มีเหตุผล เป็นความเชื่อที่ปราศจากเหตุผล เป็นคนสมัยใหม่แล้ว จะเชื่ออย่างนั้นไม่ได้ เพื่อความไม่ประมาท จงอย่าปฏิเสธโดยไม่รู้จริงเช่นนี้ เพราะวันหนึ่งจะหนีไม่พ้นผลที่น่ากลัวของกรรม เด็กคนหนึ่งวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานในโรงเรียน จู่ๆก็มีลูกปืนแล่นเข้าตัดขั้วหัวใจ ปิดชีวิตจากโลกนี้ไปอย่างง่ายดาย เด็กคนนั้นตายไป ไปเป็นสุขไปเป็นทุกข์อีกเรื่องหนึ่ง แต่มารดาบิดาต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รักไปปุ๊บปั๊บ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพิจารณาให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของกรรม และการให้ผลของกรรม ต้องเคยไปทำความทุกข์แสนสาหัสให้เกิดแก่ผู้ใดมาก่อนแน่แท้ในอดีตชาติ จึงต้องมาได้รับความทุกข์แสนสาหัสจากผู้ที่ไม่รู้จักหน้าตา ผู้ที่ไม่ปรารถนาจะก่อทุกข์โทษภัยใดๆเลย และทุกคนมีโอกาสที่จะประสบเหตุการณ์เช่นนั้น เป็นไปได้ที่อยู่ดีๆจะต้องสูญเสียยิ่งใหญ่ เช่นมารดาบิดา ที่เสียลูกไปอย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ รู้ได้แน่นอนเพียงว่าเป็นผลของกรรมไม่ดีที่ต้องได้กระทำไว้ในภพชาติใดชาติหนึ่งแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ หากเราเชื่อว่าผลของกรรมดีและกรรมไม่ดีติดตามมา เป็นผลของเหตุที่ได้ทำกันไว้ในอดีตชาติที่สลับซับซ้อนนับไม่ได้ และเชื่อว่าเวรกรรมนั้นมีอยู่จริง จำเป็นต้องทำสิ่งนี้ วันนี้เรามีบทอธิษฐานขออโหสิกรรม และการอธิษฐานจิตของสมเด็จพระพุฒาจารย์ มาแนะนำให้ท่านได้นำไปสวด และขอขมาลาโทษกับเจ้ากรรมนายเวร คนที่สัญญากับคนคนนั้นไว้ จะได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมพันธนาการ ก่อนอื่นต้องตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วกล่าวบทขออโหสิกรรมถอนคำสาบาน กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจในทุกภพชาติทุกกับทุกกัน ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และทุกกรรมใดๆที่ใครทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานโปรดดลใจเขาเหล่านั้น ให้มีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้า หยุดอาฆาตจองเวรหมดสิ้นเวรกรรมต่อกันตลอดไป นับแต่นี้ต่อไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานใดๆ คำอธิษฐานบนบานศาลกล่าวใดๆ ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างคนต่างฝ่ายเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง ขอถอดถอนความอาฆาตความพยาบาท คำสาปแช่งในทุกภพชาติ ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากคำสาปแช่งทั้งสิ้นทั้งปวง ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในผลบุญนี้ จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน จงเป็นสุขทุกเมื่อเทอญ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พระพุทธเจ้าได้ทรงดำรัสไว้ว่า ผู้ที่กระทำแต่กรรมดีที่เป็นบุญกุศล กรรมดีนั้นย่อมปรุงแต่งหรือบันดาลให้ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น ได้รับความเจริญและสันติสุขในชีวิต ทั้งในภพชาติปัจจุบันและในภพชาติต่อไป ตามประเภทและน้ำหนักแห่งบุญกุศลที่ได้ประกอบบำเพ็ญไว้แล้ว หรือจะกล่าวให้ยิ่งขึ้นไปก็คือ ตามลำดับแห่งบุญบารมีที่ได้สั่งสมอบรมมานั่นเอง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ โปรดจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความโชคดี เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปด้วยเทอญ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ